สวัสดีครับคุณผู้ชม พบกับผมอีกแล้วครับกับ WB 36 garage เช่นเคยครับ รถสวยเข้าใหม่นะครับ คันนี้เลยครับ G01 BMW X3 20d M Sport ตัวท็อป สี Photonic Blue แท้จากโรงงานทั้งคัน ก่อนอื่นก่อนที่จะไปชมความสวยในสวยของรถคันนี้นะครับ ต้องบอกอย่างนี้ครับว่าเราไปรับมาจากที่โคราช ลูกค้ายินดีขายให้เราติดต่อคุยกันทางออนไลน์นะครับ ลูกค้าบอกว่าอยากจะมอบสิ่งดีๆ ให้กับลูกค้าคนถัดไปนะครับ เพราะว่ารถคันนี้เนี่ยประวัติคือใช้แค่รับส่งลูกในตัวเมืองโคราชเท่านั้น แล้วก็ BSI ยังเหลืออยู่นะครับ ถึงกันยาปีนี้นะ ปี 2025 นี้นะครับ เรามีการเช็คค่าส่งค่าสีทุกอย่างหมดแล้ว รถอยู่ในสภาพสวยมากนะครับ โอเค เดี๋ยวไปไล่ดูกันเลยครับว่าสวยแค่ไหนนะครับ แล้วทำไมเราต้องไปซื้อถึงโคราชนะครับ ไปดูกัน โอเคครับ อ่ะ เดี๋ยวมาดูกันที่สภาพห้องเครื่องกันก่อนเลยครับ นี่ครับ เราได้มาเราก็ทำการล้างทำความสะอาดนะครับ ก็สวยใหม่ๆแบบนี้ครับ เปิดมาเหมือนกับรถใหม่เลย แล้วก็สีของตัวรถเนี่ยดูง่ายมากนะครับ เพราะว่าเนี่ยพอเป็นสีน้ำเงินเนี่ยครับน็อตพอมันไม่ได้มีการถูกไขประกอบอะไรอย่างเงี้ยครับ มันก็จะมาแบบนี้เลยจากโรงงานครับน็อตตัวนี้ก็จะมาแบบนี้เลยนะครับ ไฟหน้าเดิมเช็คเรียบร้อยนะครับ สติกเกอร์ทุกอย่างเดิมหมดนะครับ ก็จะประมาณนี้นะครับ แถบนี้เราได้มีการแกะเรียบร้อยแล้วนะครับ ก็ไม่ได้มีการถอดไขใดทั้งสิ้นนะครับ ตัวนี้ก็ยังไม่ได้มีการไขใดๆทั้งสิ้นนะครับ ก็อย่างที่เรียนครับ รถคันนี้ยังมีตัว BSI อยู่นะครับ ถึงเดือนกันยาก็สบายๆครับ ต้องบอกงี้นิดนึงครับ มีการเก็บสีมาเล็กน้อยเท่านั้นจากการใช้งานนะครับ ขีดข่วนบ้างนะครับ แค่นั้นเองนะครับ มารู้จักเครื่องยนต์ตัวนี้หน่อยนะครับ เครื่องยนต์ตัวนี้เป็นเครื่องยนต์ดีเซลนะครับ 1,995 ซีซีนะครับ มาพร้อมกับระบบ Twin Power Turbo นะครับ ให้แรงม้าถึง 190 แรงม้า แล้วที่สำคัญเป็นจุดขายของรถรุ่นนี้เลยก็คือว่าอัตราการบริโภคน้ำมันมากกว่า ใช้คำว่ามากกว่านะครับ 22 กิโลเมตรต่อลิตร สบายๆนะครับ จึงเป็นที่นิยมมากๆนะครับ โดยเฉพาะสีนี้ตอนเปิดตัวใหม่ๆเนี่ยขายดีมากๆนะครับ Photonic Blue นะครับ รถคันนี้เป็นรถปี 2020 นะครับ ไป สีเนี่ยเรามีการล้างทำความสะอาดมาเฉยยังไม่ได้มีการขัดสีนะครับ เดี๋ยวขัดสีก็จะเนียนนะครับ อ่ะประมาณนี้กันชนหน้าเป็นแบบ M Sport แบบนี้นะครับ กระจังหน้าใหญ่นะครับ ภายในดำดำเงาแบบนี้นะครับ กรอบนอกเป็นสีโครเมียมจากโรงงานแบบนี้นะครับ ไฟหน้าเป็น LED นะครับ มาพร้อมกับสัญลักษณ์ M ที่แก้มนะครับ เป็นตัว M Sport นะครับ ยางเปลี่ยนมาแล้วนะครับ 1 รอบนะครับ ตอนนี้ยังดอกเต็มอยู่นะครับ สามารถใช้ได้อีกยาวนะครับ แล้วก็ ล้อเป็นล้อ M Sport ลายแบบนี้นะครับทั้ง 4 วง อยากให้มาดูตัวจริงครับ สวยมากๆเลย ลูกค้ามีการติดไอตัวกันรอยตรงนี้มานะครับ เดี๋ยวเราก็จะมีการแกะออก เพราะว่ามันดูว่ามันดูเก่าแล้ว เดี๋ยวเราแกะออกแล้วก็ขัดสีให้เนียนๆเลย โอเคครับ มาพร้อมกับ ตัว Hand Free Access นะครับ ก็คือเปิดประตูโดยไม่ต้องใช้กุญแจเหมือนเดิมนะครับ ล็อก โอเคนะครับ เปิด ทั้ง 4 บานนะครับ โอเค เนี่ยเราเพิ่งได้มาเราแค่ล้างนะครับยังไม่ได้ขัดสีนะครับเนี่ยเดี๋ยวรอยพวกนี้เดี๋ยวเราขัดก็ออกนะครับ เดี๋ยวเก็บงานให้เนียบเลยครับ โอเคครับ เครื่องยนต์ดีเซลก็เติมตรงนี้น้ำมันดีเซลนะครับ เป็น B5 นะครับได้ B7 ขึ้นไปครับ โทษที มาด้านท้ายเนี่ย พอเป็น BMW นะครับ พอเห็นไฟท้ายลักษณะแบบนี้นะครับ ต่อให้ไม่มีสัญลักษณ์ตัวนี้นะครับ มันก็เดาได้ครับว่าเป็นรถ BMW นะครับ เพราะเป็นเอกลักษณ์มากๆนะครับ อ่ะมาพร้อมกับสัญลักษณ์ 20D นะครับ บอกให้รู้ว่าเป็นดีเซล และที่สำคัญ X-Drive คือขับ 4 X3 บอกให้รู้โมเดลนะครับ ท่อออกคู่แบบนี้นะครับ เพราะว่าเป็นตัว M Sport แล้วก็กันชนท้ายเป็นแบบนี้นะครับ โอเค อ่ะ ด้านหลังก็จะกว้างๆแบบนี้ครับ พร้อมกับที่ปิดสัมภาระมาให้เรียบร้อยแล้ว ครับบางที่บอกครับ รถคันนี้มันเนี้ยบจริงๆครับ เดี๋ยวเราขัดทำความสะอาดหน่อยโคตรสวยเลย เพราะว่า ใช้รับส่งลูกอย่างเดียวนะครับอ่ะ มาพร้อมระบบ Kick Sensor นะครับ เตะเข้าไป ข้างใต้ก็จะปิดนะครับ เดี๋ยวผม test ให้ดูอีกทีหนึ่ง เปิดนะครับ แล้วก็ปิดนะครับ ประมาณนี้ โอเค ไล่มาด้านข้างนิดนึงครับ ด้านฝั่งนี้ครับ ฝั่งนี้ก็สีสวยมากๆนะครับ บางจริงๆครับ อยากให้มาดูจริงๆครับ ก็อย่างที่เรียนนะครับ เต็นท์เราไม่เคยติดเลยกับการที่ว่าลูกค้าจะเอา inspector มาตรวจ ไม่ว่าจะเป็นสีรถ เครื่องยนต์ เกียร์ ช่วงล่างอะไรเงี้ย เรายินดีนะครับ แต่ขอนิดนึงครับ ขอเป็น inspector ที่มีความรู้จริงๆนะครับ กับการใช้งาน เอ้ย กับการตรวจสอบรถ นะครับ เพราะฉะนั้นนะบางอย่างพอไม่รู้จริงเนี่ย สิ่งปัญหาที่เราเจอก็คือว่ามันไปคนละทางแล้วกับคนที่เล่นรถนะครับ ประมาณนี้ ครับอ่ะภายนอกไปแล้วนะครับ เดี๋ยวไปดูภายในกันอีกทีหนึ่งมาภายในต่อนะครับ ภายในก็ ดูเลยครับ แผงประตูรถปี 20 ได้ประมาณนี้ครับ เกือบ 100% เดี๋ยวตรงนี้เราไปทำความสะอาดนิดหน่อย ก็จะกลับมา 100% แล้วนะครับ พวงมาลัยดูดินะครับ เนียนๆกิ๊บๆเลยอยากให้มาดูครับพวงมาลัยแทบจะไม่มีร่องรอยจากการใช้งานเลย มีแค่เล็กน้อยเท่านั้นนะครับ เบาะสีผนังเนี่ยสีเนี่ยเนียนกริบเลยครับ แทบจะไม่มีรอยเลย มีแค่รอยจากการใช้งานเล็กน้อยตรงนี้เท่านั้นเอง นะครับ ประมาณนี้และที่สำคัญเลยครับ ไมล์เพียง 91,067 กิโลกับรถปี 20 ถือว่าน้อยมากๆนะครับ ผมว่านี่ก็เป็นระดับต้นๆในตลาดนะครับ กล้องหลังมีมาให้แล้วนะครับสำหรับรถรุ่นนี้เซ็นเซอร์รอบคันมีมาแล้วนะครับ จากโรงงานแล้วก็ ตัว หลังคาซันรูฟมีมาให้แล้วนะครับ ดูเบาะด้านหลัง ด้านหลังเนี่ยให้ 100% เลยดีกว่า ทั้งแผงประตูแล้วก็ตัวเบาะนะครับ ไม่มีร่องรอยจากการใช้งานใดๆทั้งสิ้น นะครับ เพราะว่าส่วนใหญ่รับส่งลูกอย่างเดียวนะครับ โอเค ภาพรวมของรถคันนี้ก็จะประมาณนี้นะครับ รถปี 20 สภาพสมบูรณ์ทุกอย่าง BSI ยังเหลือถึงกันยายนนะครับ ประวัติสวยมากๆ เราตั้งขายอยู่ที่ 1,649,000 นะครับ เครดิตดีจัดได้เต็มนะครับ ขึ้นอยู่กับสถาบันการเงินนั้นๆนะครับ เพราะฉะนั้นถ้าคุณสนใจกำลังมองหารถดีเซลนะครับ และเป็นรถยอดนิยม โดยเฉพาะสีนี้นะครับ บอกเลยครับว่าในตลาดมีน้อยมากนะครับ ถ้าสนใจจริงรีบติดต่อเข้ามานะครับ ราคาต่อรองหน้างานได้เลยนะครับ ยังไงวันนี้ขอตัวลาไปก่อนครับ สวัสดีครับ รถสวยรถดีถึงจะเอาเข้าเต็นท์เท่านั้นนะครับ